สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับ ผู้ชมทางบ้านแล้วก็สมาชิกช่องด้วยนะครับ วันนี้ที่ได้ ถูกรางวัลกันนะครับ ผมได้สรุปเลขให้ประมาณหนึ่งนะฮะคือเฉพาะ2ตัวบนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่น10หน่วยบนให้ก่อนนะครับ จำนวน2สูตรซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมา ระยะยาวนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ชมไปพิจารณากันเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนจะไล่ลงสูตร อื่นๆนะครับอีกหลายสูตรที่เดินต่อนะครับ ในวันนี้นะครับผลออก145นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะครับ เห็นชัดขึ้นนะ โดยเฉพาะสูตรที่1นะสูตรที่1ใช้งานมาหลายงวดแล้วนะ งวดก่อนหน้านี้ก็ ออก898ก็ได้89นะฮะสองสูตรนี้เดินมา100กว่างวดนะครับ วันที่ผ่านมานะครับ สูตรที่1นะฮะเดินมาก็100กว่างวด วันที่ผ่านมาได้1 2 3 4 7นะครับผลออกก็1 4 5นะได้เลข4นะเป็นเลขหลัก10นะครับสูตรที่2 6 8 0 2 4เป็นสูตรคุกกี้นะ ก็ได้เลข4เป็นเลขหลัก10นะครับก็เดินต่อนะฮะ ก็เดินต่อเนื่องกันมานะฮะ ผมจับชุดให้นะครับก็จุด2ตัวบนนะครับก็ได้4 5นะครับ วันก่อนหน้าก็8 9 4 5ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราใช้งาน เบื้องต้นกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ลงสูตรต่างๆให้เพื่อมันได้ตัด เหลือตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ที่แล้วผมก็สรุปมีสมาชิกถามเข้ามาผู้ชมทางบ้านก็ถามเข้ามาพอสมควรนะ ก็ เดี๋ยวให้ดูเป็นไกด์ไลน์นิดนึงก่อน อันนี้ของสมาชิกสมาชิกเนี่ยผมไม่จับชุดให้หมดอย่างที่ผมบอกว่าชุด3ตัวเนี่ย ให้สมาชิกไปจับโดยเฉพาะไอ้เน้นเป็นเลขติดบนนะครับสมาชิกติดบนที่ผมให้ไปนะครับทุกสูตร ก็เดินต่อหมดนะครับ10บนนะครับตั้งแต่สูตรเด่นแบบ5ตัวแบบ4ตัวหรือแบบ3ตัวหรือแบบ2ตัวอะไรนะแบบตัวเดียวก็ให้เลข1ไปนะ ผมเน้นไปที่14นะครับกับ45ซึ่ง14เนี่ย ก็ไม่คิดว่าตำแหน่งของ14เลข1จะสลับกับตำแหน่ง45นะฮะก็เลข1ย้ายไปอยู่หลักร้อยแทนนะ ก็เอา45มาไว้2ตัวบนนะครับ ก็ถูก45ไปนะฮะ ผลออก145นะส่วนเลขชุดนะผมไม่ได้จับทั้งหมดให้นะครับ วันหน้านะครับผมจะ วันหน้านะเดี๋ยวแป๊บ วันนี้ผมจับ2ตัวบนให้ผู้ชมทางบ้านเป็นการไลฟ์สดไปด้วยนะฮะ ของสมาชิกก็จะได้เห็นด้วยว่าทางเดินของตัวเลขที่มาที่ไปเป็นยังไงนะฮะผมยกตัวอย่างสูตรมาให้ประมาณ31สูตรนะ ซึ่งจะเน้นให้ดูเป็นเลข2ตัวบนเป็นหลักนะ วันหน้าผมจะจับเลขไลฟ์สด3ตัวบนให้ดูนะครับว่า ตัวที่3เนี่ย มันมีเหตุผลกี่ข้อนะครับ จะได้บอกให้ว่าเป็นยังไงนะครับผมจะจับให้นะครับผมจะทำให้3งวดรวดนะฮะ วันนี้ผมให้เป็นพิเศษให้กับทางบ้านด้วยนะครับปกติผมจะให้เฉพาะสมาชิกช่องนะครับ เนื่องจากว่า อันนี้ผมจับให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะฮะ วันหน้าเดี๋ยวผมจับ3ตัวให้ดูว่า ตัวที่จะมาพ่วงกับชุด2ตัวบนเนี่ย แนวทางของมันจริงๆตัวที่3มันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ผมจะไม่พูดว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูกับตาเองนะ ก็ที่มาจากสูตรพวกนี้นะครับซึ่งสูตรพวกนี้ผมได้คัด เป็นพิเศษมา จริงแล้วเบื้องหลังของมันนะมีสูตรอีกหลายสูตรนะครับที่ชนกับสูตรพวกนี้นะที่ผมยกมาให้เนี่ย มันมีเบื้องหลังของสูตรอื่นๆที่เข้ามาประกบชนด้วยเยอะมากครับ ก็ผมใช้สูตรเยอะผมบอกแล้วใช้สูตรเยอะครับ แต่เพียงคัดมาให้สูตรเน้นๆว่า มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทั้งหมด31สูตรนะครับที่คัดมาให้ ซึ่งเป็นสูตรสายแข็งทั้งสิ้นนะครับใช้งานเกิน10งวดทั้งสิ้นนะฮะ สูตรพวกนี้เป็น7ตัวลงให้8สูตรก็เดินทั้ง8สูตรนะครับ10หน่วยบนเป็นหลักนะฮะ ทั้งหมดคือ10หน่วยบนไม่เคยหลุดนะฮะสถิติก็ตามนี้ตั้งแต่300งวด200กว่างวด100กว่างวดนะ และสูตรพวกนี้ก็คือสูตรที่ผมลงช่องนะครับที่ผมเขียนไว้นี่ไง ก็เดี๋ยว วิดีโอนี้ผมจะลง2สูตรนี้ให้นะครับ2สูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมลงให้ สูตรพวกนี้ คืออย่างผมยกตัวอย่างให้ชุดเนี้ย915 602เนี่ยเป็นเลขเด่นบน110หน่วยนะอันนี้จะบอกเด่นบนอันนี้10หน่วย ผมยกมาเป็นเทียบให้ดู จะได้เห็นว่า จริงๆชุดพวกนี้มันมีตัวชนอีก 3-4 สูตรนะครับ เนี่ยอย่าง9152ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ย ผมมาเทียบให้เดินคนละอย่างกันนะเห็นไหมตัวนี้901256เห็นไหม ชุดพวกนี้จะเป็นตัวเดียวกันนะแต่คนละสูตรกัน ซึ่งสูตรนี้เดินในตำแหน่ง110หน่วยนะสูตรนี้เดินตำแหน่ง10หน่วย ทั้ง6ตัวเป็นตัวเล็กชนกันนะครับทั้ง6ตัว จริงๆแล้วตัวนี้มันยังมีอีกหลายสูตรนะฮะที่ชนกัน ผมทำเป็นไกด์ไลน์มาให้ผู้ชมดู ซึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ชมที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าตัวไหนกันแน่มา2ตัวบน ตัวหลักจริงๆในการเล่นหวย3ตัวบนนะครับ ต้องผ่าน2ตัวบนให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้เลข2ตัวบนว่าจะมาเลขอะไรนะ ไม่ต้องไปหวังตัวที่3เลยนะ เพราะงั้น ตัวที่3เนี่ยเมื่ออย่างเราได้อย่างเงี้ยเราได้อย่างเงี้ย ตัวที่3เนี่ยเราหลับตาใส่ก็ได้ครับตัวข้างหน้าคือเลขอะไรนะครับสลับไปสลับมาก็อย่าง54อย่างเงี้ย สลับไปสัก10ชุดก็ไม่เห็นแปลกนะครับ54 45สลับไป20ชุดลงทุนสมมติชุดละบาทก็20บาทนะครับสมมุติไปนะครับ มันก็ได้กำไรแล้วนะครับ ที่ผมบอกอันดับแรกอะต้องให้ได้2ตัวบนก่อนถ้าคิดจะเล่น3ตัวบนนะครับต้องยืนให้ได้ก่อนนะถึงจะไป3ตัวบนได้ วิดีโอหน้าเดี๋ยว วันนี้ไม่ใช่วิดีโอวันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ดูวิธีการจับ3ตัวบนนะครับตัวที่3มันมีอะไรกี่ขั้นตอนบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับผมทำให้สมาชิกดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะ จะได้ คือผมทำอะไรผมไม่ได้พูดมั่วนะ ผมมีหลักฐานนะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถ ให้คำตอบกับตัวเองได้เมื่อได้เห็นสิ่งที่ผมทำลงไปนะ ส่วน ผู้ชมสมาชิกผู้ชมใหม่ที่เข้ามานะฮะต้องการที่จะ ทักมาต้องการจะขอซื้อสูตรชอบคิดสูตรชอบคำนวณ อยากได้สูตรพวกเราเนี้ย เดี๋ยวผมคัดให้เดี๋ยวผมคัดให้นะว่าจะให้สูตรไหนไปเป็นสายแข็งๆเราจะได้เอาไปใช้กันนะ ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับใครที่ต้องการ สนใจคำนวณนะเดี๋ยวผมจัดให้ คัดไปให้นะครับ นะ ก็มีหลายคนนะครับถูกหวยผมยินดีด้วยนะฮะ ผู้ชมสมาชิกที่ ให้สินน้ำใจมาก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ไม่ได้เรียกร้อง <laughs> ให้มาก็ขอบคุณจริงไม่เป็นไรครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนี่ผมก็ถือว่า มีน้ำใจนะก็ขอบคุณมาก คนอื่นก็ไม่เป็นไรนะไม่จำเป็นนะผมไม่ได้เรียกร้องนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่ต้องการสมัครสมาชิกก็แอดไลน์เข้ามานะครับ สอบถามเรื่องใดก็ถามเข้ามาได้นะ ก็โอเค31สูตรเดินต่อต้อง31สูตรนะ สูตรที่เคยลงช่องไว้เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับเลขเดินต่อเนื่องหลายสูตรอยู่นะฮะ ก็โอเคนะเดี๋ยวประมาณนี้ วิธีการจับนะครับ เดี๋ยวเราไป นี่กันเลยสูตรนี้กันเลย เอาอันนี้ก่อน เนาะ สถิติสองสูตรนี้นะสูตรที่1นะสูตรที่1ผมใช้งานมาหลายงวดแล้วใครอยากดูสถิติก็ไปดูที่ผมเคยให้ไว้ย้อนหลังงวดที่แล้วได้นะ อันนี้ ลงช่องมาหลายงวดแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็1 2 3 4 7นะครับได้เลข4นะสูตรที่1ถัดมาสูตรที่2นะสูตรที่2สูตรที่2ก็ได้6 8 0 2 4สูตรนี้เป็นคู่คีย์นะ ก็ได้เลข4เป็นเลขหลัก10นะครับ เดี๋ยวเรามาดู10หน่วยบน2สูตรนี้กันต่อว่าน่าจะเป็นเลขอะไรกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เดินมาวันนี้จะเป็น เดินระยะใกล้เคียงกันนะครับประมาณ105งวดนะ ยังไม่เคยหลุดนะครับสูตรทั้งสองสูตรนี้8บวก5ได้3 3บวก4ได้7 7บวก6ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก6ได้3 3บวก8ได้1 1บวก8ได้9 9กับ3ได้2 2กับ9ได้1 1กับ5ได้6นะครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะได้6นะเมื่อกี้นะ7 7 6ได้3 2ได้5 5กับ2ได้7 7กับ6ได้3 2กับ8ได้1 1กับ8ได้9 9กับ3ได้2 2กับ9ได้1 1กับ5ได้6โอเคถูกต้องนะครับ ได้6บวกทีละ1นะ3ครั้ง6 7 8 9บวก3ได้2 6 7 8 9 2นะครับ สูตรที่2 4บวก4ได้8 8บวก3ได้1 1บวก4ได้5 5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก2ได้1 1บวก3ได้4 4บวก8ได้2 2บวก6ได้8 8บวก7ได้5นะครับได้5นะ1 5 9 1 4 2 8 7 5นะได้5 อันนี้แบบคู่คี่นะครับ5บวกทีละ2นะ5 7 9 1 3ตัวเลขชนกันที่เลข7กับเลข9นะ ทั้งสองสูตร ตัวที่ไม่ชนกันนะครับก็มี682นะฮะ ไม่ชนนะ กับ513 682กับ513เดี๋ยวเรามาจับกันเลยว่า หากทั้งสองสูตรเดินต่อนะฮะ ชุดของมันคือเลขอะไรนะ เริ่มจากตัวไม่ชนก่อนนะฮะ65 61 63นะเลข6ก่อนนะ65 61 63ยาวไปถึง67 69ด้วยนะครับ67 69 85 81 83 87 89 25 21 23 27 29ครบนะครับ ก็คือ ต่อมา จะเป็นเลขชุด5759 1719แล้วก็3739นะ นะ ทีนี้ ตัวเลขทั้งสองสูตรนะครับ เลขเดินที่1 2 3ตัวเลขที่ไม่เดินก็คือมี4กับ6แล้วก็0นะครับ ไม่ใช่4กับ0นะครับ3 6 7 8นะครับเลขเดิน8ตัวนะ3 6 7 8เหลือ4กับ0นะที่ยังไม่เดินนะครับยังไม่มาใน2สูตรนี้ถ้า4กับ0ยังมาใน10หน่วยบนนะครับให้เราจับชุด4กับ0ประกบกับ7กับ9นะครับเนื่องจาก7กับ9มันชนกัน2สูตรนะฮะ นะ ก็คือ7 4 7 0 9 4 9 0ถ้าหากเป็นเลขเบิ้ลนะครับให้เบิ้ลที่7799นะครับเนื่องจากชน2สูตร ถ้าทั้ง2สูตรเดินต่อนะครับชุด2ตัวบนจะอยู่ในนี้นะ เราจะไปตัดกับสูตรเด่นสูตรอื่นๆเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้อีกทีนึงฮะสูตรเด่นนะ สูตรเด่นสูตรอื่นๆแล้วก็สูตรแต้มรวม2ตัวบนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ ไปเรื่อยๆนะครับวิดีโอแรกนะ ตอนนี้เราจับชุดรวมไว้ก่อนนะฮะ ชุดรวมจับไว้ก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอแรกนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ